งานชิ้นที่2ครับ กระดาษกาวแห้งแล้วครับ ก็เหมือนเดิมเราค่อยๆแกะออกนะครับ เพื่อเราจะใช้ในช่องที่3ต่อไปนะครับ เป็นการประหยัดนะครับ ค่อยๆแกะออกมานะครับ เห็นไหมครับว่างานมันจะขอบมันจะคมสวยงามนะครับ กระดาษกาวอันเดิมนะครับ เราก็แปะช่องที่3นี่เลย ลูบให้มันสนิทนะครับ เรียบร้อย คราวนี้นะครับ เทคนิคที่3เนี่ย เขาบอกว่า เปียกบนแห้งนะครับ เปียกที่1คือสี แห้งคือกระดาษนะครับ นั่นหมายความว่าเราต้องผสมสีให้ชุ่มน้ำนะครับ เสร็จแล้วกระดาษเนี่ย เราไม่ต้องทาน้ำลงไปนะครับ เหมือนเดิมใช้พู่กันกลมนะครับ เป็นสีเหลืองและส้มนะครับ ผสม สีให้ชุ่มน้ำนะครับ กระดาษไม่ต้องทาน้ำ เราจะลงสีเหลืองก่อนนะครับ ระวังนะครับ อย่าให้เลอะงานในช่องที่2นะครับ ให้น้ำมันมีหล่อเลี้ยงลงมานะครับ เทคนิคนี้นะครับ น้ำก็คือตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ตรงที่เราระบายลงมาเรื่อยๆเนี่ย น้ำมันจะต้องขังตรงนี้นะครับ มันขังแต่มันไม่ได้ไหลลงมา ทีเดียวนะ มันจะค่อยๆไหลตามที่เราระบายพู่กันลงมานะครับ เพราะว่า กระดาษตั้งเอียง ใช้ ตั้งเอียงไปแล้วนะครับ เพื่อให้สีเนี่ยมันไหลลงมา อันนี้ก็ต้องผสม สีแดงนะครับ แดงกับเหลืองมันก็จะเป็นส้มนะครับ น้ำก็ยังชุ่มอยู่ อย่าให้เลอะช่องที่2นะครับ แค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้ว สังเกตดูนะครับ สีมันจะซึมไหลลงมานะครับ เราจะไม่ เกลี่ยพู่กันซ้ำไปซ้ำมานะครับ ถ้าเราทำแบบนั้นมันจะทำให้สีเนี่ยช้ำแล้วก็กระดาษมันก็จะ ช้ำไปด้วยนะครับ งานก็จะออกมา ไม่สวยงามนะครับ ช่องต่อไปก็เหมือนเดิมคือเราต้องรอให้ เทปกาวตรงนี้มันแห้งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดูใน เทคนิคที่ 4 ต่อไปนะครับ แห้งบนแห้ง